สวัสดีครับผมเป้ รถอัลติสมือสองนะครับวันนี้มีพี่ของอัลติสก็คือเป็นตัว Camry สองจุดศูนย์ Extremo นะครับตัวพิเศษเลยนะครับเครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับอัตราเร่งดีนะครับขับดีเร่งดีแซงแซงสบายๆเครื่อง สองจุดศูนย์ บอกเลยไม่เป็นสองรองใครสภาพก็กริปสวยแบบนี้ได้โฉมสวยๆสปอร์ตสปอร์ตเอาไปใช้งานนะครับออปชั่นครบๆนะครับชุดแต่งก็ครบเดิมแท้จากโรงงานนะครับบอกเลยว่าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วสภาพนี้สวยกริปพร้อมใช้เลยนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ไฟ daytime หล่อๆสวยๆแบบนี้มีมาให้ครบนะครับสวยดูดีมีเสน่ห์สีขาวมุกสภาพสวยแบบนี้เซ็นเซอร์หน้าหลังซ้ายขวามีรอบคันให้ครบแบบนี้เรื่องความปลอดภัยไม่ต้องพูดถึงช่วงล่างโคตรนิ่มนะครับเอาไปใช้นะครับสภาพดีๆกริปแบบนี้ใครหาอยู่นะบอกเลยว่าอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับ Extremo คันนี้นะครับกันชนหน้าจะเป็นสีเทาดำนะครับตัดกับตัวรถสีขาวมุกนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์และแม็กของเขานะครับบอกเลยว่าแม็กเป็นสีดำด้านตัดกับปัดเงานะครับสภาพสวยเลยเป็นลายใบพัดนะครับบอกเลยว่าดูดีมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและสวยมากนะครับยางดันลอปนะครับสภาพกริบๆแบบนี้ดอกใหม่ๆนะครับดอกหนาๆสะพานยางนุ่มๆบอกเลยว่าตัวยางนุ่มอยู่เลยใช้ได้ปกติแล้วบอกเลยว่าตัวนี้นะครับ ยางขนาดสองหนึ่งห้าเป็นยางที่ขับนิ่มขับดีนะครับและปียางใหม่มากปียี่สิบสามนะครับยางปียี่สิบสามนะครับยางปีใหม่นะครับซุ้มล้อโป่งล้อต่างๆสภาพเดิมครับโช้คต่างๆช่วงล่างดีปกติเลยนะครับมาร์ค คิว ซี โรงงานอยู่ครบมาเพราะตัวเครื่องที่เป็นตัวเครื่อง วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะครับ ใครสนใจนะครับทักมาโทรมานะครับกระจกนะครับข้อดีคือนี่กระจกนะครับยังได้เดิมแท้จากศูนย์นะครับเดิมแท้จากศูนย์โตโยต้าเลยนะครับ เดิมแท้ฟิล์มรอบคันหกสิบติดมาครบเรียบร้อยแล้วคิ้วกันศาสตร์หล่อๆมีมาให้ครบนะครับกระจกนะครับซ้ายขวาพับได้แบบไฟฟ้าและที่สำคัญนะครับ หูจับประตูนะครับเพิ่มความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวเป็นโครเมียมตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวนะครับสวยดูดีลงตัวมีเสน่ห์เลยนะครับประตูเปิดปิดได้ไม่มีตกนะครับและที่สำคัญนะครับสติกเกอร์มอกโรงงานอยู่ครบนะครับ โลโก้แผ่นโพแผ่นเพจอยู่ครบแบบนี้นะครับบอกเลยนะครับหายากนะรถสภาพเดิมกริบสวยๆแบบนี้นะครับหัวนงหัวน็อตไม่มีขยับนะครับสติกเกอร์มอกอยู่ครบเลยสวยสมบูรณ์สภาพพร้อมใช้นะครับ แล้วก็บอกเลยว่าผมแกะให้ดูนะครับจริงๆไม่ควรแกะนะ อ่ะให้ดูที่นี้คอมเมนต์โอเปนอาร์เนี่ยต้องเดิมๆคมๆแบบนี้นะครับ แสดงว่ารถคันนี้ไม่เคยโดนชนไม่เคยเกิดอุบัติเหตุทั้งสิ้นนะครับสวยเดิมดูดีน่าใช้นะครับหัวนงหัวน็อตสีต่างๆได้มาเดิมหมดเลยนะครับสภาพสวยเดิมกริปนะครับเบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้าด้วยปรับได้หกทิศทางนะครับออปชั่นให้มาคุ้มจัดหนักจัดเต็มนะครับประตูประตูเดิมแท้ซีลเดิมแท้สวยๆแบบนี้นะครับบอกเลยครับซื้อกับเป้นะครับรีวิวให้ดูแบบละเอียดนะครับประตูหน้าประตูหลังบอกเลยเปิดปิดได้ไม่มีตกนะครับสีเดิมเท่ากันหมดนะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับ รถคันนี้นะครับด้านท้ายมีการตกแต่งสปอยเลอร์มาให้แล้วนะครับเพิ่มความสวยเสน่ห์ให้ตัวรถนะครับ และไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ พร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลังถึง สี่ จุดรอบคันนะครับ ให้เรื่องของความปลอดภัยบอกเลยว่า Camry ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนครับ และช่วงล่างอย่างนิ่มนะครับ มาดูที่ฝาท้ายกันบ้างนะครับ เปิดมาผมบอกเลยว่ามีกล้องอยู่แล้วนะครับ มีกล้องให้ครบนะครับ กล้องให้ครบนะครับ ซีต่างๆเดิมแท้นะครับ รางลงรางน้ำต่างๆเนี่ยเดิมแท้สมบูรณ์สภาพสวยสภาพกริบเลยนะครับ Extremo นะครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับ หายากนะนานๆมีมาทีนะครับ พายุงพยางก็ลองมีให้ครบนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตที่หนึ่งนะครับ ให้ดูแม่แรงเครื่องมือยางอะไหล่แล้วก็ดูตัว body นะครับยางอะไหล่ไม่สำคัญเท่าตัว body ว่า body เดิมไหมนะครับ นี่ อ่าดูนะครับ เดิมนะครับ ต้องเดิมแบบนี้นะครับ ต้องเดิมแบบนี้เท่านั้นนะ นี่ครับ สภาพเดิมๆนะครับ สภาพเดิมเลยนะครับ ซีลต่างๆ เดิมหมดเลยนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ ใครอยากได้คันนี้ทักมานะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ รถสวยๆ Camry แจ่มๆ สภาพกริบๆ สองจุดศูนย์ ตัว G Extremo ชุดเกียร์ ดี โฟร์ เอส สภาพสวยกริบแบบนี้บอกเลยไม่ควรพลาดนะครับ หลังคาต่างๆ สภาพเดิมๆนะครับ เบาะแถวสองเป็นโทนสีดำภายในโทนสีดำตัวรถสีขาวบอกเลยว่าดูดีมีสไตล์น่าใช้นะครับ รถคันนี้พนักพิงแขนมีให้นะครับ ตรงกลางเลยนะครับ นี่มีพนักพิงแขนให้ครบเลยนะครับ เบาะเป็นเบาะ เรียกว่าเบาะหนาๆนุ่มๆเป็นเบาะหนังนะครับ นั่งสบายมากนะครับ นั่งทางไกลไม่ต้องห่วงเลย หลับแน่นอนนะครับ เพราะบอกเลยว่าแอร์เย็นถึงด้านหลังนะครับเพราะมีแอร์ออกแบบมาให้ตรงนี้ถึง สอง จุดเลยนะครับ แอร์เย็นฉ่ำกระเป๋าจิงโจ้มีอยู่ครบไม่มีสภาพเสื่อมเสียใดทั้งสิ้นสภาพสวยเลยนะครับ กระจกทั้งสี่บานเป็นออโต้ทุกบาน และสีก็โคคามสภาพเดิมนะครับ เดิมเดิมนะครับ แกะดูนะครับ นี่โครงสร้างเดิมแท้นะครับ กระดูกกระดูกงูแกะดูครบเลยนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ สภาพสวยใช้ได้เลยนะครับ ไปไปดูจุดด้านหน้ากันนะครับ เรามาดูกันในเรื่องของตัวนี้จะมี Smart Entry ให้ด้วยนะครับนี่ มี Smart Entry สองจุดตรงนี้ให้ด้วยนะครับ มาดูกันนะครับ ประตูหนักดีนะ ประตูหนักปิดง่ายนะครับ แต่ว่าคันนี้บอกเลยว่าเดิมแท้แน่นอนนะครับ ตรงนี้จะเป็นแผงคอนโซลกระจกไฟฟ้า สี่ บานออโต้ทั้งหมดนะครับนี่ แล้วก็กระจกเนี่ยปรับได้ไฟฟ้าทั้ง สี่ ทาง center lock มีพร้อมลำโพงลำโพงสี่ดอกรอบคันมาพร้อมกับเบาะคู่หน้า bucket seat เป็นสีดำแบบนี้เลย สวยสมบูรณ์น่าใช้นะครับ ชุดเกียร์เป็นเกียร์ ดี เอส แล้วก็เป็นเกียร์ sequential แบบนี้เป็นตกแต่งด้วยลายไกด์วูสวยๆเลยนะครับ มีจอให้ครบนะครับ และก็จะบอกว่า ตัวนี้มี push start มาให้นะครับแท็ก ที อาร์ ซี ระบบควบอ่าเรียกว่า บี เอส เอ็ม Parking Sonar มีให้ครบเลยนะครับ เวลาลงเวลาจอดเปิดปุ่มนี้ช่วยด้วยนะครับ ออปชันให้มาแล้วก็ใช้ด้วยนะครับ ตรงนี้จะบอกอะไรครับ ตรงนี้จุดสำคัญที่คนดูคือเลขไมล์แค่ เก้าหมื่นสามพัน โลนะครับ ไมล์ เก้าหมื่นสามพัน โลนะครับ บอกเลยนะครับ ปกติต้องแสนกิโลแล้วนะครับ ดังนั้นไมล์น้อยอย่างนี้ไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะครับ อ่ะตรงกลางนะครับผมบอกเลยของเขาดีไซน์มานะครับจะมีจอแล้วก็มีกล้องถอยกล้องหลังแบบนี้ให้ พร้อมบอกองศาการเลี้ยวให้ด้วยนะครับ นี่แบบนี้คือดีมากนะครับ เพราะว่าบางคนนะดูกล้องแต่ดูไม่เป็นนะแต่นี่ไปบอกระยงบอกระยะบอกองศาการเลี้ยวให้ครบเลยว่าเลี้ยวพ้นไหมนะครับ แบบนี้บอกเลยว่าคุ้มน่าซื้อมาก ผมบอกเลยว่าอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับอ่ะจุดต่อไปนะครับ ที่คนดูคือนะครับ ห้องเครื่องนะครับ ไปดูห้องเครื่องกันคือจุดสำคัญนะครับ ภายในพวกนี้เอกสารก็อยู่ครบนะ เอกสารอยู่ครบทุกอย่างนะครับ เลขตัวถังเนื้อถังเฟรมต่างๆเนี่ยต้องอยู่ครบแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าคันนี้เล่มโอนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ บอกเลยเราซื้อรถนะครับ ซื้อขายตรงไปตรงมานะครับ ไม่มีหมดแน่นอนนะครับ ผมบอกก่อนว่าตรงนี้เนาะมี full เป็นเป็น full option นะตรงนี้นะครับ ตรงนี้ปรับจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ control จอ เอ็ม ไอ ดี รับสายของสายได้ มี cruise control ตรงนี้ด้วยล็อกความเร็วตรงนี้ได้ด้วยนะครับ นี่ cruise control มีไว้ใช้ทางไกลนะครับ ใช้ได้ขับได้นะครับ และบอกเลยว่าพวงมาลัยหุ้มหนังจับกระชับมือมากนะครับ soft touch ดีมากเลยนะครับอ่ะไปดูจุดสำคัญที่ควรดูคือห้องเครื่องนะครับ เป็นยังไงนะครับ มาดูกันห้องเครื่องหน้าหลังซ้ายขวาโดนชนมาไหมสภาพเดิมหรือเปล่ามาดูกันเลยนะครับแคมรี่ปกตินะครับ เปิดมือเดียวต้องเปิดได้ เพราะว่าเขาจะมีพวกค้ำโช้คให้นะครับ นี่เห็นไหมเปิดมือเดียวอีกมือหนึงถือกล้องนะครับ มีค้ำโช้คให้ผมบอกเลยว่าดีมากนะครับ ออกแบบมาได้ดีเลยนะครับ ผู้หญิงผู้ชายจะเปิดเนี้ยได้หมดเลยไม่ต้องใช้แรงเยอะนะครับ ตัวนี้นะครับมีตัว cam นะครับ มีตัว damper ด้วยนะครับ นี่ performance damper นะครับ damper ช่วยอะไรนะครับ ช่วยในเรื่องของการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ control ให้ตัวรถเนี่ยมีความสมดุลนะครับ มีความสมดุลนะ นี่แหละครับตัว damper ประโยชน์ของเขานะครับ และเครื่องเดิมๆแบบนี้นะครับ เครื่องเดิมสภาพกริบนะครับ กรองแอร์กรองอากาศต่างๆ อยู่ครบสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ ฝากระโปรงซีลเดิมแท้นะครับ ซีลเดิมแท้เลยนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมไม่มีโดนนะครับ อาร์ แอล อยู่ครบนะครับ ตัวปั๊ม R ปั๊ม L อยู่ครบแบบนี้ สวยใช้ได้เลยนะครับ คันนี้บอกก่อนนะครับ รถนะครับ รถปี สิบห้า เนาะ ก็ประมาณ เก้า ปีแล้วนะครับดังนั้นรถมีการเก็บสีแน่นอนนะ เก็บสีคือเก็บอะไรนะครับ เก็บริ้วรอยนะครับ ริ้วรอยที่ผ่านการใช้งานนะครับ แต่ไม่มีกลับสีแน่นอนนะครับ ไม่มีต่อต่อตัวรถ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนรับประกันให้เลยนะครับ ถ้ามีบริษัทเรานะครับ รับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ เรามีรถเยอะนะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ย เนี่ย เยอะนะครับ รถราคาเป็นล้าน เป็นร้อยคันนะครับ รถมีประมาณ สี่ร้อย คันนะบอกเลย รถคัดเกรดทุกคันนะครับอย่างเช่นคันนี้บอกเลยว่าสวยเดิมสภาพนี้บอกเลยว่าซื้อได้แน่นอนนะครับ สติกเกอร์เดิมโรงงาน อยู่ครบนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ ตัวเครื่องเป็น วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะ ไม่ใช่ วี วี ที ไอ ธรรมดา นี่ ไอ ดับเบิลยู นะครับ เปลี่ยนการนะครับ เปลี่ยนการอ่าต้องมีการพวกปรับในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ ด้านในมาใหม่นะครับหัวชงหัวฉีดนะครับ เพิ่มอัตราฉีดต่างๆเนี่ยเพิ่มใหม่หมดเลย ปรับเปลี่ยนใหม่หมดนะกระบอกกระบอกสูบเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ เรียกว่าออกแบบมาได้ดีนะครับ ให้ก็เรียกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ๆเนาะทำให้รถเนี่ยมีการขับขี่ได้ดีนะครับ smooth ขึ้นนะครับ ทนขึ้นนะครับ และเครื่องเดิมแบบนี้สภาพเดิมนี้คานหน้าต่างๆเนี่ยเดิมหมดเลยนะครับ เดิมนะครับ สภาพเดิมนะครับ ฝาหม้อน้ำต่างๆก็เดิมหมดเลยนะครับ ซีลนะครับ ก็เดิมแท้เช่นกันนะครับ ซีลเดิมนะครับ สภาพเดิมอ่า ตัวนี้นะครับ ชุดเบรก เอ บี เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ อยู่ครบนะครับ ใช้ได้ปกติหัวนงหัวน็อตนะครับ เดิมเดิมเม็ดโอเม็ดอาร์คสวยๆนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ ใครอยากได้คันนี้รีบทักรีบโทรมาขออนุญาตปิดฝากระโปรงนิดนึงนะครับอ่ะปิดมือเดียวเบาๆนะครับ แค่นี้เองนะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้า สองจุดศูนย์ Extimo Camry สวยๆ คันนี้ใครอยากได้นะครับ ทักมาโทรมา ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด Camry สองจุดศูนย์ Extimo พี สิบห้า คันนี้เพิ่งเข้ามายังโสดยังว่างสนใจจับจองรีบทักรีบโทรมาเลยนะครับ ลองขับลอง test drive นะครับ โทรมาหาเป้เลยนะครับ อยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด กรุงเทพมหานครนะครับ หรือนะครับสนใจดูคลิปนี้จบแล้วชอบเลยจองก่อนเลยนะครับ กลัวกลัวโดนตัดหน้านะครับ ก็โทรมาจองกับเป้ได้เลยนะครับ บอกเลยจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ มาดูรถแต่ว่าไม่จองคนอื่นจองตัดหน้าก็คือคนคนคนที่จองได้ก่อนนะครับ ผมบอกเลยใครจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนมีโปรให้ด้วยนะครับ อยากได้ทักมาโทรมา ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด วันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อน ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป้ด้วยนะครับ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคันหน้าจะเป็นคันไหนรอติดตามได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ